สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตั๊กก็จะมาพูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดรีเทนเนอร์ค่ะ เมื่อคนที่จัดฟันนะคะ จัดฟันเสร็จแล้วนะคะ อย่างของตั๊กเนี่ยใส่เหล็กดัดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อถอดเหล็กออก เราก็จะมีอุปกรณ์ติดตัวตลอดชีวิตของเราเลยก็คือรีเทนเนอร์นะคะ คลิปนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตั๊กทำคลิปวิธีการใส่และถอดรีเทนเนอร์แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการทำความสะอาดรีเทนเนอร์ที่มีหินปูนเกาะนะคะ นี่ หินปูนมันจะเริ่มเกาะตรงขอบนะคะ ตรงเหล็กนะคะ มันจะมีหินปูนเกาะไม่ว่าเราจะทำความสะอาดยังไงก็ตามยังไงมันก็ต้องมีนะคะ วิธีการง่ายมากแล้วก็ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยของตั๊กนะคะ นั่นก็คือใช้น้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ขวดเบอร์เรอเทอร์นี้คือ ยี่สิบ กว่าบาทเท่านั้นเอง ยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ ยี่ห้อฉลากทองค่ะ จะใช้ของอะไรก็ได้นะคะ ของอสรของอะไรก็ได้ ได้หมด แล้วก็วิธีการก็ไม่ยากนะคะ ก็ใส่รีเทนเนอร์ลงไปในแก้ว แล้วก็เทน้ำส้มสายชูนะคะ ให้มันท่วมแก้ว ทิ้งไว้สักประมาณ สิบ นาที หรือนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ของตั๊กเนี่ยทิ้งไว้นานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้แปรงนะคะ ถูถูทำความสะอาด รับรองเลยว่าไอหินปูนที่มันเกาะนะคะ ตามรีเทนเนอร์ของเราเนี่ยสะอาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าตั๊กใช้วิธีนี้อยู่ตลอด หนึ่ง ปีนะคะ นี่ หินปูนนะคะ มันก็จะชอบมาเกาะ อันนี้คือรีเทนเนอร์ฟันล่างนะคะ มันจะชอบมาเกาะตรงเนี้ย ตรงลวดนะคะ ตรงลวดหนาม แล้วก็ตามซอกซอนเล็กๆน้อยๆนะคะ เทไปให้ท่วมนะคะ แต่ไม่ต้องไม่ต้องถึงถึงขนาดเต็มแก้วนะ เอาให้ท่วมรีเทนเนอร์ก็พอนะคะ จะได้ไม่เปลืองเนาะ อ่ะ แล้วก็พยายามอย่าใช้ยาสีฟันนะคะ ในการขัดและก็ถูรีเทนเนอร์ของเรานะคะ เพราะว่าไอ้ตัวยาสีฟันมันมีฟลูออไรด์ซึ่งอาจจะทำให้ตัวรีเทนเนอร์ของเรามันเกิดรอยเกิดแผลแล้วก็เสื่อมสภาพได้ง่ายค่ะ ซึ่งวิธีการทำความสะอาดของตั๊กเนี่ยถ้ามันไม่ได้เกิดหินปูนนะคะทำความสะอาดระหว่างวันเนี่ยจะไม่ใช้ยาสีฟันนะ ทันตแพทย์บอกว่าไม่ให้ใช้ยาสีฟันนะคะ ซึ่งตั๊กก็จะใช้สบู่ค่ะ น้ำสบู่นะคะ ก็คือเอาสบู่เด็กนี่แหละ แช่ในน้ำนะคะ ให้มันมีน้ำของสบู่ละลายลงไป แล้วก็แช่นะคะรีเทนเนอร์ของเราสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที หรือแช่ไว้ตอนที่เราอะอาบน้ำก็ได้ พอเราอาบเสร็จนะคะ เราก็มาเช็ดล้างน้ำทำความสะอาด ตัวสบู่ก็จะช่วยให้รีเทนเนอร์ของเราไม่มีกลิ่นอับแล้วก็ไม่เหม็นนะคะ คลิปนี้ตักลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีเคล็ดลับอะไรดีๆ ก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนรู้ค่ะ ลาไปก่อนฝากติดตามแล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ